มาแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋ามาแล้วมาแล้วจ้า เพื่อนๆจ๋า ก็ขออภัยโทษด้วยนะเอ่อ วิดีโออ่ะ เมื่อตอนบ่ายๆอ่ะ พี่ตู่ใช้โทรศัพท์อันเก่าเพราะว่าโทรศัพท์อันเนี้ย มันก็โอเคอยู่แต่ว่ามันคอย อะไรมันแวบแวบแวบรำคาญไม่รู้มันเป็นอะไร เลยก็เอาโทรศัพท์อันนี้เหมือนเดิมอันนั้นนะดูไม่ได้เลย ขออภัยโทษด้วยนะจ๊ะเหมือน เหมือนผีตองเหลืองเลย <laughs> จริงๆ มันขาวไปหมดเลยโทรศัพท์อันเก่าอะแหละ เคยทำคลิปมาก่อนนี้นั่นแหละทีนี้มันไม่รู้อะไรมันแวบแวบแวบอยู่รำคาญเวลาดูอ่ะ มันเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้ นี่ก็อาหารตอนเย็นจ้ะแต่มันมืดหรือมันจะเป็นเกี่ยวกับอากาศพี่ตู่ก็ไม่รู้ เพราะว่าเวลาตอนนี้เวลามันเดินหน้า สองชั่วโมงด้วย หน้าหนาวเขาตู่ก็ไม่เข้าใจฮอลแลนด์เนี่ยไม่รู้อะไรนักหนา แต่ว่า ก็ขออภัยโทษด้วยนะจ๊ะดูอาหารไปเนาะ ไม่ต้องดูคนหรอกคิดว่าเป็นผีตองเหลืองไปซะ <laughs> อายเลยอะ ตู่เสียงแหบพี่ตู่ไม่ค่อยสบาย เอาแล้วไข้หวัด จะไปฉีดยาถ้าเป็นเป็นไข้ก่อนคงจะไม่ได้ไปฉีดหรอกเนี่ย มา ตู่จะ ที่ตู่กำลังไอ้ กระเทียมกับไก่ เจียวทอดอยู่ จะมาผัดไอ้ถั่วลันเตาจ้ะ ผักเล็กๆเนี่ย นะจ๊ะ พี่ตู่ก็ทานอาหาร น้ำน้ำพริกเหมือนเดิมแต่นี่ก็ ป๋าเขาอยู่บ้านก็ต้องทำมันแหละ พรุ่งนี้ก็ไม่อยู่ละไปละ ไปทีนี้ก็ไม่กลับมายังไม่กลับมาละสบายอยู่คนเดียว ไม่ต้องมาทำอาหารอะไรมากมาย มา ใครก็ผัดได้เนาะแต่อาหารตอนเย็น ใครใครใครก็ผัดได้ เดี๋ยวดูก่อน ถั่วลันเตาน้ำมันหอย ไก่สุกแล้ว ไปเลย สุกก็ทานน้ำพริกปลาร้าเหมือนเดิม ซอสลงไป สองช้อน ผงอร่อย ตาลอ้อย โอ้โห แย่เลยอ่ะ มาดูคลิปตัวเองบอกตายแล้ว เรานึกว่าเราฉลาดก็ลองเอาวิดีโอ อันเก่ามาใส่ดูไม่ได้เรื่องเลย ตู่เห็นตัวเองบอกตายแล้วหน้ามันทำไมขาวงั้นมัน โทรศัพท์มันแค่ สองปีก็กว่านะอันนั้นน่ะ มันทำไมเป็นอย่างนั้น ใส่น้ำปลานิดหน่อยเพื่อนๆจ๋า พี่ตู่จามแปลกๆพี่ตู่จะจามอีกแล้วขนาดไม่ได้พริกก็ได้เพราะตัวเองเป็นไข้หวัดต้องขออภัยโทษด้วยนะ เมื่อวานพี่ตู่จามจามจาม ไปจัดไอ้งานที่โรงแรมใหญ่ๆกันเพื่อนๆเอ้ย มันหอยลงไป มันน้ำตาลไก่น้ำมันหอยเนี่ย แค่นี้ก็สำเร็จแล้วเห็นไหม ไก่ มาทานไหม ชิมก่อน อืม แค่นี้ก็อร่อยแล้วเพื่อนๆเอ้ย ถั่วลันเตาเราต้องทานกรอบๆ เดี๋ยวพี่ตู่ยังมีอะไรพิเศษอีก เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ ถั่วลันเตาก็เสร็จละ นี่ไงเพื่อนๆจ๋า ข้าวหมูแดง ที่ว่าว่ามีพิเศษอะ ดูลองทำดูนะ หมูดอยแดง แต่ ปลาเขาชอบคุ้นๆไง เนื้อหมู น่าทานไหม ทำให้เต็มที่ไปเลย อืม ใครชอบหวานไง หวานเปรี้ยว นี่แหละพิเศษละ <laughs> ข้าวหมูแดงจ้ะ มา นี่ก็ จัดการเลยนี่ ทำไมพี่ตู่ชอบใส่ไอ้พนี้แบบนี้นะไอ้กระมังเนี้ย มันเก็บร้อนอยู่ ดีอยู่มันไม่ค่อยเย็น เพราะอากาศมันหนาวไงเพื่อนๆ เราต้องใช้แบบ อืมเต็มเลยเนี่ย น้ำมันหอย นี่ถั่วลันเตา ไม่ใช่เหมือนเหมือนมันไม่ค่อยเหมือนบ้านเราหรอกถั่วลันเตาแต่ของเขากรอบ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้ะ นะจ๊ะ นี่ เป็นไง น่าทานไหม ผัดถั่วลันเตากับไก่จ้า น้ำมันหอย หมูแดงจ้ะ ราดข้าว เป็นไง อร่อยไหมจ๊ะ แซ่บบอ แซ่บแซ่บไหม โอเคนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ คงจะไม่เละเทะเหมือน <laughs> คลิปที่พี่ตู่ทำอยู่น่ะ โอ้โห ขาวโพลนเลย มันเป็นที่อากาศด้วย โทรศัพท์อันนั้นมันเก่าด้วยเพื่อนๆ ขออภัยโทษด้วยจ้ะ แต่ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆก็คอมเมนต์มา อาหารน่าทานน่าอร่อยเนี่ย ก็ดูอาหารกันไปเนาะ ไม่ต้องดูพี่ตู่หรอก โอเคนะจ๊ะ ข้าวราดหมูแดงจ้ะ ถั่วลันเตา ไก่ ผัดถั่วลันไตถั่วลันเตาน้ำมันหอยจ้า อาหารตอนเย็นจ้า ท่านี้ในครัวก็ปิดแล้วจ้า นะจ๊ะ บายบาย